จบไปแล้วครับผมสำหรับเกมการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกระหว่างทีมชาติไทยฮะที่บุกไปเอาชนะทีมชาติสิงคโปร์ได้ถึงบ้านครับผมโดยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับผมโดย ทั้งสามประตูฮะได้จากสุประโชคสารชาติฮะและอีกสองประตูจากสุพนัทเหมือนตาฮะโดยในเกมนี้ฮะต้องบอกเลยว่าทีเด็ดและจุดเปลี่ยนฮะอยู่ที่ธีรศิลป์แดงดาฮะที่มาโน่ส่งลงมาแก้เกมในช่วงเวลาครึ่งหลังครับผมหลังจากที่ไทยยังเสมอกับสิงคโปร์อยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งฮะก็ต้องยอมรับว่าการจัดผู้เล่นวันนี้ของมาโน่โพลกิ้งฮะเรียกได้ว่าถูกใจแฟนบอลโซเชียลถูกใจแฟนบอลหลายๆคนครับผมและจับนักเตะ ยืนในตำแหน่งที่ถูกที่ถูกทางมากกว่านัดแรกที่เจอกับจีนนะผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าเหตุผลที่นัดแรกจัดตัวแบบนั้นเป็นเพราะอะไรฮะและเหตุผลที่จัดตัวนัดนี้เป็นเพราะอะไรครับผมสุดท้ายจบเกมฮะก็ถือว่าทีมชาติไทยเราทำได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ฮะคว้าสามแต้มล้ำค่ามาครองได้สำเร็จครับผมต้องบอกว่าสามแต้มในวันนี้มีค่ามากๆครับเป็นสามแต้มที่ต่อลมหายใจให้ทีมชาติไทย มีโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปได้ครับผมโดยเกมการแข่งขันนัดต่อไปฮะทีมชาติไทยก็จะ เจอกับเกาหลีใต้ฮะทั้งสองนัดครับผมในช่วงมีนาคมครับผมแต่ต้นปีมกราฮะก็จะมีแมตช์อุ่นเครื่องกับทีมชาติญี่ปุ่นครับผมไงแล้วก็ต้องใช้แมตช์อุ่นเครื่องนี้เป็นประโยชน์มากที่สุดครับผมเพื่อที่จะวางตัววางแผนรับมือกับเกาหลีใต้ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับผมย้อนกลับไปที่เกมในวันนี้ครับผมก็ต้องบอกว่า เรายังขาดพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาไม่ได้ครับผม เรากำลังตามหาคนที่เหมือนธีรศิลป์แดงดาคนที่จะมาทดแทนเขาในวันที่เขาเล่นไม่ไหวครับผมแต่มาวันนี้ฮะต้องบอกว่ายังไม่เจอคนคนนั้นครับผมดูจากคลาสการเล่นบอลวันนี้ของธีรศิลป์แดงดาถึงแม้ว่าจะไม่มีชื่อเป็นผู้ทำประตูฮะแต่เขาเป็นคนสำคัญที่ทำให้ทีมชาติไทยคว้าสามแต้มและเอาชนะสิงคโปร์ได้ครับผมต้องบอกว่าทั้งสองลูกฮะที่ขึ้นนำสิงคโปร์ฮะลูกที่สองกับลูกที่สามมันมาจากเขาล้วนๆครับผมมันมาจากคลาสบอลของเขาที่เรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆฮะด้วยวัยตอนนี้ที่อายุสามสิบกว่าๆใครหลายคนจะมองว่ามุ้ยธีรศิลป์หมดแล้วฮะไม่มีพิษสงอะไรแล้วครับผมแต่วันนี้ฮะเราได้เห็นกันทั้งประเทศฮะว่าช้างศึกเราไม่สามารถขาดธีรศิลป์แดงดาได้เลยครับผมเพราะว่าวันนี้ถ้าไม่ได้ธีรศิลป์แดงดาก็ไม่รู้ว่าผลการแข่งขันจะออกมาแบบไหนครับผมอาจจะเสมอกันไปก็ได้ฮะแต่สุดท้ายฮะในยามที่ทีมชาติต้องการแต้มต้องการจุดเปลี่ยนฮะชื่อนี้ฮะ ธีรศิลป์แดงดาก็ช่วย ทีมชาติไทยได้ทุกครั้งเสมอมาครับผมอย่างไรก็ตามฮะก็ต้องขอบคุณมาโน่โพลกิ้งฮะที่ ต่อลมหายใจให้กับ แฟนบอลชาวไทยให้กับทีมชาติไทยได้ไปต่อได้มีลุ้นต่อครับผมโอเคครับเกมต่อไปเราอาจจะลำบากครับผมเจอเกาหลีใต้เรียกได้ว่าเป็นงานหินและเหนื่อยมากๆครับผมในการที่จะเอาแต้มจากเกาหลีใต้มาได้ครับผมแต่อย่างน้อยฮะ เกมฟุตบอลลูกกลมๆฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะไม่แน่เราอาจจะไม่แพ้เกาหลีใต้ก็ได้ฮะถึงไม่ชนะเสมอก็ยังดีครับผมหรือว่าแพ้นัดเสมอนัดก็ยังมีแต้มครับผมหรือถึงจะแพ้ทั้งสองนัดแต่เรายังมีเกมที่จะต้องเจอกับจีนเจอกับสิงคโปร์อีกครับผมเราก็ต้องไปเก็บแต้มจากตรงนั้นให้ได้ครับผมเพื่อเป็นที่สองของกลุ่มฮะและอาจจะมีโอกาสได้เข้ารอบต่อไปครับผมอย่างไรก็ตามฮะก็ยังยืนยันความคิดเดิมๆครับผมความคิดของผมที่บอกว่า มาโน่โพลกิ้งฮะหลังจากจบแบบนี้ถึงแม้ว่า จะทำผลงานได้ดีทีเดียวครับผมในเกมนี้เอาชนะไปได้ครับผมแต่ก็ต้องบอกว่ามาโน่ถึงเวลาต้องไปแล้วครับผมเพราะการชนะในวันนี้มันเป็นการชนะทีมในอาเซียนครับผมเมื่อเจอทีมระดับเอเชียครับผมก็ต้องบอกว่าเราก็ยังห่างชั้นกับเขาอยู่พอสมควรครับผมเพราะฉะนั้น มาโน่โพลกิ้งฮะควรจะ หมดหน้าที่เพียงเท่านี้ต้องขอขอบคุณ วันนี้ครับผมสำหรับรอยยิ้มของแฟนบอลชาวไทยสำหรับลมหายใจที่มาโน่ต่อให้กับฟุตบอลไทยมีโอกาสจะได้ไปต่อครับผมและไม่ว่าโค้ชคนไหนที่จะเข้ามาทำงานแทนมาโน่โพลกิ้งฮะก็ต้องบอกว่าเป็นงานหินฮะไม่ใช่งานง่ายครับผมก็ต้องสู้กันต่อไปฮะแต่โค้ชที่จะเข้ามาเราก็ต้องมองไกลไปถึงการที่จะไปเจอกับทีมในระดับเอเชียครับผมอย่างไรก็ตามวันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีกับนักฟุตบอลทีมชาติไทยทีมงานทุกๆคนครับผมรวมถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนผมเชื่อว่าวันนี้แฟนบอลส่งกำลังใจให้กับทีมชาติไทยกันแบบเต็มร้อยแน่ๆครับผมก็ถือว่าล้ำค่าครับผมสำหรับสามแต้มที่ได้มาวันนี้แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ฮะคิดว่าอนาคตมาโน่โพลกิ้งจะยังไงต่อฮะควรจะให้เขาอยู่ทำทีมต่อไปเพื่อสานต่อในสิ่งที่เขาทำมาก่อนหน้านั้นหรือเขาควรจะ ไปจากเฮดโค้ชทีมชาติไทยเพื่อเปิดโอกาสให้กับโค้ชที่มีความสามารถที่มีพัฒนาการที่ดีกว่านี้ครับผมที่มีกลิ่นที่มีอะไรที่มากกว่ามาโน่โพลกิ้งครับผมในระดับ การที่จะเจอกับทีมระดับเอเชียครับผมก็ลองมาคุยกันใต้ด้านล่างคลิปนี้เลยครับวันนี้ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Facebook TikTok YouTube ของ Friendsport ด้วยฮะเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ